สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับ กับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้างานขุดโคกหนองนาโมเดล นะครับ ของทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนานะครับ นะพิกัดอยู่ที่ บ้าน พรหมสวรรค์นะครับ บ้านสว่างอารมณ์โทษนะครับบ้านสว่างอารมณ์ตำบลพรหมสวรรค์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ นี่นะครับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับตอนนี้ กำลังลงไปขุดนะครับ ชั้นที่3นะครับ แล้วก็ จะลงไปอีกนะครับเพื่อขุดเจาะสะดือน้ำนะครับซึ่งตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ มีพื้นที่ทั้งหมด22ไร่เศษนะฮะ อลังการงานสร้างมากนะครับดูนะครับ ท่านผู้ชมครับ บรรยากาศสดๆงานขุดตรงนี้นะครับ แผนกล้องให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ตรงนี้ด้านนี้ จะเป็น ที่อยู่อาศัยนะครับเฉพาะที่อยู่อาศัยตรงนี้ประมาณสัก 2 ไร่นะฮะ นี่นะครับแล้วก็ ตรงนี้ขุดเสร็จแล้วนะครับมีการ เจาะ หลุมขนมครกนะครับตรงนี้ แล้วก็ขุดกั้น น้ำเยอะมากนะครับพื้นที่ตรงนี้น้ำเยอะมากนะครับ สูบกันตลอด24ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับแล้วก็ งานตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 20% นะฮะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับ นี่นะครับการขุดก็มีชั้นมีเบิร์มนะครับเพื่อ ไม่ให้มี การพังทลายนะครับหรือลดการพังทลายได้น้อยที่สุดนะครับตรงนี้ นะครับเป็นพื้นที่ดินเหนียวสวยมากนะครับ นะพื้นที่ดินเหนียวแล้วก็ที่สำคัญเลยคือน้ำนะครับ ขณะที่เราขุดอยู่นี้นะครับน้ำก็ออกตลอดนะฮะ แล้วก็ เราจะต้องสูบน้ำออกเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมนะครับพื้นที่ตรงนี้สุดยอดมากๆนะครับ นี่นะครับ ดูน้ำนะครับ ไหลกิ๊ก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 ตลอดเวลานะครับรวมๆนะครับใช้เครื่องสูบน้ำ2เครื่องนะครับ นี่นะครับดูนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นะครับ นี่นะครับไหลออกเป็นท่อเลย <laughs> ท่อแตกนะครับไหลซึมออกมานะครับ นี่นะครับ เป็นทางเลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับเป็นน้ำผิวดินนะครับ นี่นะครับไหล ดูชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ไหลลง นะครับดูนะครับน้ำซึมออกนะครับ ดูชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ซึมออกรอบ บ่อนะครับ ดูลักษณะน้ำไหลนะครับ ผมว่าเนี่ยน้ำ เท่ากับ ความแรงของน้ำน่าจะอยู่ประมาณสัก ประมาณท่อ3หรือ4นิ้วนะครับ นี่นะครับดู น้ำไหลเป็นทางเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับผมซูมให้ดูนะครับชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ไหลแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนนะครับตลอด24ชั่วโมง ท่านผู้ชมดูนะครับมันสุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ดูเลยครับท่านผู้ชมครับ น้ำแบบ <laughs> โอ้โห สุดยอดนะครับ แล้วก็น้ำตรงนี้นะครับเรา ปล่อยแค่คืนเดียวนะครับความลึกตรงนี้อยู่ที่ประมาณ3 เมตรกว่านะครับ3 เมตรกว่า นะครับ ดูดินชั้นแรกที่เราเปิดนะครับประมาณ1 เมตรตรงนี้มาประมาณ3 เมตรแล้วก็ตรงนี้อีก3 เมตรกว่านะครับ รวมๆตอนนี้ก็คือประมาณ7 เมตรกว่านะครับแล้วก็มีสะดือ ตรงนี้ เป็นหลุมขนมครกนะครับยังไม่เจาะสะดือนะครับ หลุมขนมครกตรงนี้ลงไปอีกประมาณ2 เมตรนะครับ ไงตาเมา น้ำดีไหม ดีมากเลย ดู เดี๋ยวตรงนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ดูครับดูครับท่านผู้ชม เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ นี่น้ำไหลนะครับ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับนี่ สุดยอดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เราจะใช้เครื่องสูบน้ำนะครับนี่2เครื่อง นะครับสูบทั้งวันทั้งคืน24ชั่วโมงนะครับ ไม่งั้นน้ำ นี่นะครับ ต้องเติมน้ำมันตลอดนะครับ ดูครับท่านผู้ชมน้ำ ไหลมาได้ยังไงครับนี่มาจากไหนยังไงครับ นี่ครับ ดูเลยครับ น้ำไหลจาก นี่นะครับ เห็นไหมครับ น้ำไหลออกมาใสมากนะครับ โอ้โหไหลเป็นทางเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับ ดูครับยังกับน้ำตกเลยครับยังกับน้ำไหลมาจาก ภูเขายังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ดูครับท่านผู้ชม ไหลจากรอบทิศทางเลยนะครับ นี่นะครับ บ่อกว้างมากๆนะครับดูเทียบสัดส่วนกับรถแมคโครนะครับ ตอนนี้ลงไปเจาะที่ชั้น3แล้วนะครับก็เตรียมจะ ลงไปอีกนะครับเพื่อขุด ธนาคารน้ำนะครับ นี่คือทีมงานเสี่ยเษมรถขุดครับนี่คือมาตรฐาน ของการทำงานนะครับ เรียกว่า ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับต้องทีมงานเสี่ยเษมรถขุดเท่านั้นนะครับเป็นระดับตำนานเลยนะครับ นี่นะครับ ดูการเข้าโค้งเข้ามุมนะครับ เนียบ เรียบคมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ การขุดก็จะมีการทอยดินนะครับ ทอยดินขึ้นไป พาทุกท่านมาชมบรรยากาศสดๆนะครับของการขุด ดินตรงนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับซึ่งเป็นดินที่ เก็บน้ำได้ดีนะครับ นะชั้นนี้ที่เราลงไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชั้นที่3แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราขุดลงตรงนี้เราจะเอารถไปลงไปในชั้นขาวๆตรงนี้อีกทีนะฮะนี่ชั้นนี้นะครับ อันนี้กำลังเปิดหน้าดินออกนะครับ เราจะใช้รถ6ล้อดัมนะครับในการทอยดินขึ้นไป นี่นะครับพาทุกท่านมาชมบรรยากาศสดๆนะครับของการขุด พื้นที่ตรงนี้อลังการมากนะครับอลังจริงๆนะครับ22 ไร่ ผมลงมาอยู่ที่เบิร์มชั้นที่1นะครับนี่ นะครับ เพื่อให้ ทุกท่านได้ชม นะครับบรรยากาศของการขุดสดๆนะครับ ดูนะครับสวยงามมาก แล้วก็อลังการนะครับบอกเลยอลังการนะครับ โอ้โห น้ำนี่ไหลออกแบบ ทุก เรียกได้ว่าทุกอนูจริงๆนะครับรอบๆบ่อนะครับ นี่ครับหลายๆท่านก็สงสัยว่ารถเล็กรถ ขนาดกลางนะครับจะขุดได้ลึกหรือเปล่านี่นะครับพาทุกท่านมาชมเลยนะครับ อย่างน้อยๆพื้นที่ตรงนี้น่าจะมีนะครับ 8-9 เมตรนะครับ ในการขุด ชั้นที่1เดี๋ยวผมไล่ลงไปนะครับชั้นที่1 1 เมตรชั้นที่2 3 เมตร ชั้นที่3ลงไปอีก3 เมตรนะครับ เนี่ย แต่ละการขุดก็มีพักมีเบิร์มนะครับเพื่อ ให้ ป้องกันการพังทลายนะครับเห็นไหมครับว่า ตรงรอย ตรงนี้ก็จะมีน้ำซึมมานะครับนี่นะครับ จะมีน้ำซึมออกมานะครับ โอ้ถ้าน้ำเต็มนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ตรงนี้นะครับท่านเจ้าของอยากได้ทะเลสาบนะครับอยากได้ทะเลสาบแล้วก็ อยากได้อารมณ์พายเรือนะครับนี่คือ วัตถุประสงค์นะครับ ดินเหนียวดีมากนะครับ ข้อดีของดินเหนียวในการขุดบ่อก็คือจะไม่พังนะครับจะไม่พังแล้วก็ในเรื่องของการเก็บน้ำนะครับ ดูการเก็บงานนะครับขอบขอบบ่อนะครับเราจะเก็บงาน อย่างเนียนอย่างสวยกริบเลยนะครับ ดินค่อนข้างเหนียวทีเดียวนะครับ นะครับ คิดว่าอีกวันสองวันก็น่าจะเจาะสำเร็จนะครับนี่เจาะ แล้วก็ หลังจากที่เราเจาะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะปล่อยให้น้ำมันอยู่ของตามธรรมชาติเลยนะครับเราจะไม่ได้สูบออก นะครับคิดว่าพื้นที่ตรงนี้หลังจากที่ขุดเสร็จน้ำก็จะเต็มพอดีนะครับเพราะว่าโอ้โห น้ำนี่แบบ ไหลเป็น นะ นี่นะครับขอบอยู่โซนนี้ก็ยังมีน้ำไหลนะครับดูนะครับท่านผู้ชม ไหลกิ๊ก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 เห็นไหมครับ นี่นะครับ ไหลแล้วก็ไหลลงไปรวมกันนะครับ รอบๆบ่อนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ก็จะไล่ไหลลงไปขอบขอบบ่อทางโน้นนะครับ นี่นะครับ ไหลไปนู่นไหลไปแล้วก็จะไปรวมอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นจุดที่สูบน้ำออกนะครับ จากด้านโน้นนะครับ ตรงขอบตรงนั้นก็จะไปนู่นไล่ไปเป็นขอบ แล้วก็เข้าไปนู่นอ้อมไปแล้วก็ไปลงที่จุดเดียวนะครับเห็นไหมครับ ก็จะทำให้รถแมคโครสามารถทำงาน ได้สะดวกนะครับแล้วก็ ในเรื่องของความสวยงามนะครับ นะ รถแมคโครก็จะทำงาน สอดรับประสานกันนะครับ คันหนึ่งก็จะขุดตักนะครับถึงได้เรียนท่านผู้ชมหลายๆครั้งนะครับว่าการขุดโคกหนองนาเนี่ย หัวใจหลักก็คือการขุดธนาคารน้ำนะครับแล้วก็ ถ้าเราขุดธนาคารน้ำนะครับเราต้องใช้รถ 2-3 คันนะครับเพื่อช่วยกันทอยดินขึ้นมานะครับ ช่วยกันทอยดินขึ้นมายิ่งกรณีว่าเราขุดธนาคารนี้ยังไม่เจาะนะครับ ยังไม่เจาะนะครับจะลงไปเจาะอีกทีนะครับนี่ ต้องใช้ ความสามารถ มีทักษะแล้วก็ในเรื่องของความเชี่ยวชาญนะครับ ในเรื่องของการควบคุมรถนะครับยิ่งเล็กยิ่งเจาะยิ่งลึกจะยิ่งแคบนะครับ ต้องใช้ ความชำนาญค่อนข้างสูงนะครับ นี่นะครับพา ทุกท่านมาชมบรรยากาศกันสดๆนะครับ สำหรับท่าน ผู้ชมหรือท่านใด ที่กำลังสนใจนะครับกำลังหาข้อมูลในเรื่องการขุดโคกหนองนาก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับตรงนี้ผมจะมาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะครับ พาทุกท่านไปชมบรรยากาศ ส่วนอื่นนะครับ ที่ เป็นบริเวณโดยกว้างนะครับ นี่นะครับพื้นที่ตรงนี้ ค่อนข้างกว้าง ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับเป็นทีมงานที่ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการขุดโคกหนองนาโดยเฉพาะเลยนะฮะ แล้วก็รวมถึงงานออกแบบ นะครับ นี่นะครับเราก็จะ ถนนตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ10 เมตรนะครับ นี่นะครับ กว้างมากนะครับ เราจะนำดินนะครับที่ ก้นบ่อนะครับมาลงนะครับ มีการแยกหน้าดินเห็นไหมครับตรงนี้เราจะมีการแยกหน้าดินไว้นะครับ พอลงปุ๊บนะครับได้ระดับที่ต้องการก็จะเอาดินที่เป็นหน้าดินขุดมากลบ มากระจายอยู่บน ตรงนี้เพื่อนะครับประสิทธิภาพในเรื่องของการ ปลูกพืชในอนาคตนะครับเห็นไหมครับ นี่มีเศษฟาง มี หน้าดินตรงนี้ก็จะมีพวก แร่ธาตุที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้เราก็จะแยกกองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าในการขุดโคกหนองนาเนี่ย เราก็จะนำดินชั้นล่างดินก้นบ่อมาวางเป็นแนวถนนนะครับ นะ เพราะว่าดินก้นบ่อค่อนข้างจะ มี แร่ธาตุต่ำแล้วก็ในเรื่องของความร่วนซุยนะครับ นี่นะครับก็มา พาทุกท่าน มา ดูในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยตรงนี้จะเป็นโคกนะครับจะเป็นโคก นี่นะครับค่อนข้างสูงแล้วก็กว้างมากครับเราทำ เป็น2ชั้นนะครับเราทำเป็น2ชั้น นี่นะครับชั้นแรก ตรงนี้นะครับพื้นที่อยู่ประมาณสัก2ไร่นะครับ สวยงามนะครับแล้วก็ ทำเป็น2ชั้นนะครับเพื่อ สามารถรับลมรับแสงได้ดีนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับรถเนี่ยเล็กไปเลยนะครับอันนี้ อยู่ที่ชั้นแรกนะครับ <laughs> นี่นะครับ เราจะทำเป็น2ชั้นนะครับตรงนี้อีกนะครับทำเป็นตัด ขึ้นเป็น2ชั้นนะครับเป็นมิติใหม่ นะครับของ การขุดโคกหนองนานะครับนี่นะครับ การออกแบบการ ทำงานนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ดู ผิวงานเนื้องานนะครับเนียนกริบนะครับ แผนกล้องให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพาทุกท่านขึ้นไปบน ชั้น2นะครับนี่ ขึ้นตรงไหนเนาะ นี่นะครับพาทุกท่านขึ้นมาบน ชั้น2เห็นไหมครับ นี่เลยครับ โอ้ โอ้สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แผนกล้องให้ดูรอบๆนะครับ นี่นะครับ ลักษณะพื้นที่ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับไปนู่นที่แนวดินขาวๆนะครับไปสุดอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เป็น หน้าถนนจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะต้นไม้เยอะๆตรงนี้นะครับ โอ้ปีนขึ้นมาได้เหนื่อยเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้บ่อเก่านะครับ เราก็จะ ตรงนี้ จะขุดเชื่อมไปนะครับ ขุดเชื่อมไปตรงนี้จะขุดเชื่อมไป ปึ๊บเราก็จะแต่งบ่อตรงนั้นใหม่นะครับบ่อเก่า นะครับแต่งบ่อ ให้สวยโอ้โหพื้นที่ตรงนี้ ถ้าทำเสร็จนะผมว่าอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับดูเทียบ สัดส่วนรถ กับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับจุดที่เราสูบน้ำนี่นะครับ แคมป์อยู่ตรงนี้โอ้โหสวยงาม นี่นะครับ รถแมคโครคันเล็กไปเลยนะครับ เรามีรถ ทอยดิน3คันนะครับเป็นรถ6ล้อนะครับช่วยทอยดินแล้วก็จะมี รถไถนะครับ50แรงนะครับช่วยดันปรับ นะครับพื้นที่ ตลอดนะครับตรงนี้ จะเห็นแนวว่าตรงนี้เราก็จะ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ เราก็จะขุดเชื่อมไปนะครับขุดเชื่อมไป ขุดเชื่อมไป คลองรอบนะครับจะเป็นคลองที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ คือเจ้าของอยากจะพายเรือรอบสวนนะครับนี่นะครับเป็นโจทย์แล้วก็ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นทะเลสาบนะครับเป็นทะเลสาบ ย่อยๆทะเลสาบน้ำจืดเลยนะครับ นี่ดูนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับพื้นที่ตรงนี้ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นนานะครับเพราะว่าตรงนี้ รอบๆคันจะสูงนะครับถ้าเราขุดตรงนี้ปุ๊บจะมาถมโคลนอาจจะทำให้ต้นไม้ใหญ่ตายได้นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เราก็จะปล่อยให้ ไว้ทำนานะครับในช่วงฤดูที่ไม่ได้ทำนาก็อาจจะปลูกปอเทืองปลูกอะไรนะครับหรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับที่ เป็นการทำ ประดับตกแต่งให้ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจเข้ามา ถ่ายภาพบันทึกภาพเซลฟี่อะไรต่างๆนะครับนี่นะครับตรงนี้จะมีน้ำล้อมรอบเลยนะครับตรงที่ผมยืนนะครับก็จะเป็น ที่อยู่อาศัยนะครับตรงนี้เป็นโคกประมาณ 2-3 ไร่เลยนะครับใหญ่มากนะครับ นี่นะครับดู เป็นอภิ โปรเจกต์นะครับ นี่ผมยืนอยู่ตรงนี้โอ้โหลมเย็นสบายมากเลยนะครับ นะนึกถึงบรรยากาศว่า อนาคตนะครับอนาคตถ้ามันเสร็จมีน้ำตรงนี้เต็ม ล้อมรอบไปก็มองเห็นแต่น้ำซ้ายขวาลมมาปะทะก็จะเย็นมากนะครับนี่นะครับ ถ้า ดูจากมุมตรงนี้จะเห็นว่า กว้างมากนะครับกว้างมากดูในคลิปอาจจะดูแคบนะครับแต่ถ้าไม่เห็นของจริงนะครับ สถานที่จริงจะ ยิ่งใหญ่มากนะครับ เฉพาะบ่อเนี่ยเพราะว่ามี 2-3 ไร่นะฮะ นะเฉพาะบ่อ พื้นที่น้ำนะครับยังขุดแค่แม่บ่อนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้น2นะครับ ลงไปชั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปตรงนี้มี 1 2 3 4 5 5 5 ชั้นแล้วนะฮะ นี่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ พาทุกท่านมาอัปเดตงานนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะ ติดต่อ นะครับ ขอชมสถานที่จริงหรือติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมท่านที่หาข้อมูลเกี่ยวกับการขุดโคกหนองนานะครับ ฝากทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับเป็นทีมงานตำนานขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ เป็นทีมงานที่ เป็นมืออาชีพนะครับในเรื่องของการขุดโคกหนองนานะครับผม ฝากติดตามนะครับช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับช่อง YouTube เสี่ยเษมรถขุดนะครับเป็นเพจ แล้วก็เป็น ช่องทางการสื่อสารนะครับ เข้าไปแวะ ชมได้นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ